ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปการเรียนการสอนวิชาการงานอาชีพในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะเรียนเรื่องหลักการและวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้า หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การดูแลเสื้อผ้า เรื่องที่จะเรียนในบทเรียนนี้ 1. หลักการดูแลเสื้อผ้า 2. วิธีการดูแลเสื้อผ้า 3. วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการดูแลเสื้อผ้า คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ข้อ 1 นักเรียนสามารถอภิปรายขั้นตอนการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. นักเรียนสามารถใช้ทักษะในการทำงานได้อย่างมีคุณธรรม 3. นักเรียนสามารถอภิปรายการทำงานโดยใช้ทักษะการจัดการเพื่อประหยัดพลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนเรามาพบกับคำศัพท์น่ารู้ในบทเรียนกันนะคะ
Clothing. Clothing.
แปลว่า เสื้อผ้า
Washing. Washing.
แปลว่า การซักผ้า
Cleanliness. Cleanliness.
แปลว่า ความสะอาด
การดูแลรักษาเสื้อผ้านั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นและมีความสำคัญต่อบุคคลต่างๆ หลักการดูแลรักษาเสื้อผ้า การใช้และการดูแลเสื้อผ้าต่างๆนั้น เราจำเป็นจะต้องมีหลักการเพื่อจะได้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและถูกวิธี และเป็นการยืดอายุการใช้งานของเสื้อผ้าให้ได้นานขึ้น หลักการในการดูแลเสื้อผ้าให้ถูกวิธีมีดังต่อไปนี้ข้อ 1 หากเสื้อผ้าของเรามีรอยเปื้อน เราควรทำความสะอาดในทันที หรือหากเสื้อผ้าของเรามีส่วนที่ชำรุด เราควรจะรีบซ่อมแซมก่อนที่จะนำไปซัก เสื้อผ้าที่เราสวมใส่แล้ว เราควรนำใส่ไม้แขวน และแขวนผึ่งไว้ในบริเวณที่มีลมโกรก เราควรแยกผ้าสีและผ้าขาวในการซัก เพราะผ้าสีอาจจะตกใส่ผ้าขาวได้ ถุงเท้าเมื่อเราสวมใส่แล้ว เราต้องซักทุกครั้ง เสื้อผ้าที่เปื้อนเหงื่อใคร เราควรซักโดยทันที เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานอาจจะทำให้เกิดเชื้อราเกิดขึ้นได้ เสื้อผ้าบางชิ้นมีวิธีซัก มีวิธีการรีดและการเก็บรักษา เช่น ห้ามขยี้ ห้ามบิด ห้ามรีด เป็นต้น การเตรียมวัสดุที่ต้องใช้ในการดูแลรักษาเสื้อผ้า เราควรจะเตรียมให้พร้อมก่อน เสื้อผ้าที่ซักแล้วควรผึ่งแดดหรือผึ่งลมให้แห้งก่อนนำไปรีด เราควรจัดเก็บเสื้อผ้าไว้เป็นหมวดหมู่หรือเป็นประเภทเพื่อสะดวกในการหยิบใช้งาน วิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้า วิธีการซักผ้า เราปฏิบัติได้ดังนี้ 1. หากเสื้อผ้าของเราชำรุดให้ทำการซ่อมแซมเสียก่อน 2. แยกผ้าขาวและผ้าสีออกจากกัน แล้วแยกซักเป็นประเภท ไม่ซักรวมกัน 3. หากซักผ้าด้วยมือควรแช่ผ้าทิ้งไว้ในกระมังประมาณ 15-20 นาทีก่อนนำไปซัก 4. การซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้าควรนำผ้าใส่เครื่องตามขนาดและความจุของเครื่องซักผ้า วิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้าด้วยวิธีการตาก เราควรปฏิบัติดังนี้ 1. ผ้าที่ซักด้วยมือให้บีบน้ำออกก่อนนำไปตากแทนการบิดผ้า 2. เราควรจะกลับผ้าเอาด้านในออกด้านนอก 3. การตากผ้าสีควรตากในที่ร่ม มีลมโกรกหรือมีแดดรำไร ไม่ควรตากในที่มีแดดจัด 4. การตากเสื้อยืด เราควรพาดไว้บนราว เพื่อไม่ให้เสื้อผ้าเสียรูปทรง ข้อ 5 การตากผ้ากับไม้แขวนเสื้อ ให้ใช้มือจัดรูปทรงของผ้าให้เรียบร้อยเสียก่อน 6. การตากผ้าขนหนูกับผ้าเช็ดตัว โดยวางพาดกับราวตากผ้า แล้วใช้ไม้หนีบ 7. ก่อนตากรองเท้าผ้าใบ ควรใช้ผ้าแห้งสะอาด ซับน้ำให้รองเท้า ถ้าเป็นรองเท้าสีขาว ควรนำกระดาษชำระสีขาววางปิดบนรองเท้า วิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้า ด้วยวิธีการรีดผ้ามีข้อปฏิบัติดังนี้ 1. เตรียมอุปกรณ์ในการรีดผ้าให้พร้อม เช่น ไม้แขวน กระบอกฉีดน้ำ 2. ผ้าที่แห้งจัด เราต้องพรมน้ำก่อน หรือฉีดน้ำยารีดผ้าพอหมาด และไม่ควรรีดผ้าในขณะที่ผ้าเปียกชื้น 3. ปรับอุณหภูมิเตารีดให้เหมาะกับชนิดของเสื้อผ้า 4. ไม่ควรวางเตารีดที่มีความร้อนทิ้งไว้บนผ้ารองรีด 5. การรีดเสื้อให้รีดปก แขน บ่า ตัวเสื้อด้านหน้าและด้านหลัง ส่วนกางเกงให้รีดที่ขอบเอว ถุงกระเป๋า ขา ตัวด้านหน้าและด้านหลัง การรีดกระโปรงควรรีดด้านใน รอยตะเข็บและตัวกระโปรงด้านหน้าและด้านหลัง 6. ผ้าชนิดใดที่รีดด้านในแล้วผ้านั้นเรียบถึงด้านนอกควรรีดที่ด้านใน 7. ระวังอย่าให้เตารีดร้อนสัมผัสผิวหนัง เมื่อรีดเสร็จแล้วเราควรถอดปลั๊กออกทุกครั้ง วิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้าด้วยการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย มีวิธีการดังนี้ ข้อ 1 รองเท้ากระเป๋า ควรจัดเก็บไว้ในที่มีอากาศถ่ายเทและระบายได้ดี 2. การจัดเก็บเสื้อผ้าให้พ้นจากแสงแดด เพื่อป้องกันไม่ให้สีซีดและเส้นใยผ้าแห้งกรอบ 3. ไม่ควรเก็บผ้าฝ้ายและผ้าลินินไว้ในตู้ไม้ 4. การแขวนเสื้อควรแขวนด้วยไม้แขวนเสื้อ และแขวนกระโปรงโดยใช้ไม้หนีบหนีบขอบกระโปรง 5. เราควรทำความสะอาดและปัดเช็ดชั้นวางผ้าในตู้เสื้อผ้าอย่างสม่ำเสมอ 6. ควรคัดแยกเสื้อผ้าตามสีของผ้าและไล่ระดับสี 7. จัดแยกประเภทของเสื้อผ้าที่ต้องการพับ เช่น เสื้อ กระโปรง กางเกง ให้เป็นระเบียบ ค่ะสำหรับคลิปการสอนในเรื่องของการดูแลรักษาเสื้อผ้าครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะได้รับความรู้และสามารถนำไปปฏิบัติ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ สุดท้ายนี้ครูให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัด ครูให้ไว้ 10 ข้อนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปการเรียนการสอนในเรื่องต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ